ครับหลายคนก็คงเคยได้ยินเรื่องพระธาตุพนมกันมาบ้างแล้วนะครับ หลายคนอาจจะเคยมาที่นี่ แล้วก็หลายคนอาจจะไม่เคยมาที่นี่นะครับ ที่นี่ก็เรียกว่าดินแดนภูกำพร้านะครับ ที่นี่ในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่นะครับ พระพุทธองค์ก็ได้เสด็จมาที่นี่และก็ทรงทำนายว่า เมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วอัฐิธาตุในส่วนที่เป็นหน้าอกของพระพุทธองค์ จะได้ถูกนำมาบรรจุไว้ที่นี่ โดยพระกัสสปะ หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงดับขันธปรินิพพานไปแล้ว 8 ปี พระมหากัสสปะก็เลยนำอัฐิในส่วนที่เป็นหน้าอกของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าพระอุรังคธาตุมาบรรจุไว้ที่นี่ โดยมีพญาทั้งห้าเป็นผู้ร่วมสร้าง ได้แก่ เจ้าพญานันทเสนพญาสุวรรณพิงคาระพญาคำแดงพญาอินทปัต
และพญาจุลมณีพรหมทัตเป็นผู้ร่วมสร้างพระธาตุพนม